psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยนะคะ
สวัสดีครับ
รายการ satanswer ชุมชนคนดาวเทียมค่ะ อัปเดตทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการจานดาวเทียมนะคะ รวมถึงนำเสนอข้อมูลดีๆ ที่คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะสำหรับหัวข้อเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับหลายๆ คนเลย หลายๆ ครัวเรือนนะคะ ที่มีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่1ชนิด นั่นก็คือไมโครเวฟวันนี้หัวข้อที่พี่เล็กจั่วมานะคะ น่าสนใจมากๆ ภัยใกล้ตัวที่อยู่ในครัวคุณ
ครับอืม
เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเครื่องไมโครเวฟที่เราใช้อุ่นอาหารกันเนี่ยแหละแต่บางบ้านก็อาจจะไม่มีแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ
ใช่ ครับครับ
ฟังไว้เพื่อที่เป็นประโยชน์หากว่าวันหนึ่งคุณจะไปซื้อไมโครเวฟมาเพื่อที่จะสะดวกสบายในการที่จะอุ่นอาหารก็แล้วแต่กับสิ่งที่หลายๆ
ใช่ ใช่ครับ
คนคิดว่าไมโครเวฟเป็นอุปกรณ์ในการอุ่นอาหารแหละแล้วก็ไม่ได้มีพิษภัยอะไรนะคะ
ครับ ใช่
เราอุ่นออกมาอาหารก็สุกอาหารก็ใหม่เราก็มาทานอร่อยดี
ครับ
แต่หัวข้อที่จั่วมามันดูมันน่ากลัวเหมือนกันนะคะพี่เล็กคะ
น่ากลัวไหมน่ากลัวเนาะ
แปลว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่แน่เลย
อืม ใช่ใช่
นะคะ เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังพี่เล็กดี
คือ ครับผมก็ก่อนที่จะรู้ถึงภัยใกล้ตัวนะตรงนี้ก็คือเรามาดูประวัติก่อนว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างก็คือคนที่คิดค้นไมโครเวฟเนี่ยก็คือดรเพอร์ซี่สเปนเซอร์
ๆ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับเรดาร์
ค่ะ
ซึ่งเรดาร์เนี่ยก็คือต้องใช้ความถี่ใช่ป่ะ
อืม
ความถี่ที่เขาใช้เนี่ยเป็นความถี่เดียวกับที่ใช้ไมโครเวฟเลย
อ้อ
ก็คือ 2,450 เมก
ค่ะ
หรือง่ายๆเราถ้าเราใช้ อินเทอร์เน็ตอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
wireless ของเราเนี่ยก็คือคลื่นไมโครเวฟ
อ๋อเออๆๆ
ที่อยู่ในบ้านอยู่แล้ว ซึ่งเรดาร์เนี่ยก็คือใช้ในการยิงเข้าหาจุดต่างๆและสะท้อนกลับมา
อืมค่ะ
นั่นคือความถี่เนี้ยที่ใช้อยู่
เออๆ
ทีนี้เนี่ยเขาค้นพบเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะ
เออๆๆ
เขาใส่ช็อกโกแลตในกระเป๋า แล้วมันดันละลาย
เออ อะฮะ
ละลายตอนที่ไปทำไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกแมกนีตอน
ค่ะ
แมกนีตอนเนี่ยชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจว่าคืออะไรมันคือตัวผลิตความถี่
ค่ะ
2.4 กิกที่ว่าเนี่ย
คือเป็นแร่อย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นตัวเครื่องผลิตเลยมันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง
อ้อๆ โอ้โอเค
ซึ่งมันผลิตความถี่แม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้เพื่อที่จะกระจายไปในเรดาร์
อืม เพื่อหาพิกัด
ถูกต้อง
คือเกี่ยวกับข้องกับงานเขานั่นแหละ
ใช่แล้วก็พอ
แต่บังเอิญว่า
ช็อกโกแลตละลาย
คือเรดาร์นั้นน่ะมันมาตรงกับช็อกโกแลตที่อยู่ในกระเป๋าเสื้ออย่างเงี้ยเหรอคะ
เขาก็เลยสงสัย ถูกต้องถูกต้องแล้วก็ละลายเอ้าทำไมละลายเขาก็สงสัยว่ามันเกิดจากอะไรทั้งที่ไม่ร้อนใช่ไหมเมือง
เออๆๆ ค่ะๆ
อเมริกาเนี่ยไม่ค่อยร้อนอยู่แล้วทีนี้พอเขาสงสัยเขาก็เลยทดสอบอีก
อืมค่ะ อืม
ก็เอาไข่ไก่
อืม
ไปวางใกล้ๆระเบิดเลย
อ้อ
เขาก็เลยมันสงสัยมันมีอะไรแน่เลยแกวเรดาร์
เออมันต้องมีปฏิกิริยาบางอย่างอืม
ใช่ๆเขาก็เลยเอาน้ำไปลองอีกทีหนึ่ง
อืม
น้ำเดือด
อืม
นั่นแหละทีนี้เป็นที่มาว่าถ้าน้ำเดือดได้ใช่ไหม
มันจะต้องมีความร้อน
ใส่อะไรเข้าไปก็ ใส่อะไรไปก็สุกแน่นอน
อืม อ๋อ
เขาก็เลยเริ่มทำขึ้นมา
ค่ะ
ในปี1946
คือทำออกมานี่เป็นเครื่องไมโครเวฟเลยเปล่าคะ
ก็เริ่มทำ เป็นเครื่องเราเรียกว่าเป็น เตายักษ์แล้วกัน
<chuckles>
<laughs> เพราะว่าน้ำหนักเยอะมาก400กิโล
ตอนนั้นยังไม่มีการปรับรูปแบบ
ใช่ใช่
ก็คือจะเป็นลักษณะแบบว่าตู้อบใหญ่แต่แน่นอนแหละว่าส่วนประกอบสำคัญเนี่ยก็คือตัวแมกนีตรอนอืม
ตู้อบใหญ่เลย ใช่ครับ แมกนีตรอนใช่ครับที่ผลิตความถี่ใช้อันเดียวกันจนถึงปัจจุบันนี่แหละแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาย่อให้เล็กลงเท่ากำมือเท่าฝ่ามือนี่เอง
ค่ะๆ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่มาที่ไปของไมโครเวฟ
อ
นะครับทีนี้หลายๆคนบอกว่าเอ้าแล้วมันทำงานยังไงบ้างทีนี้เรามาดูหลักการทำงานของมัน
ืม ค่ะๆ ค่ะ
คือแมกนีตรอนเนี่ยมันผลิตความถี่ขึ้นมาในตู้นะครับ
ค่ะ อะฮะ
แล้วก็ส่งสัญญาณเข้าไป
ค่ะ
ในตู้เราจะสังเกตดูว่ามันมีเป็นนูนๆออกมา
ค่ะ
แล้วก็ข้างบนก็นูนข้างล่างข้างๆก็นูนนะ
ค่ะ
มันใช้สำหรับสะท้อนสัญญาณไปมาไปมาซึ่งจะวิ่งอยู่ในนั้นแหละไม่ออกมาข้างนอก
แล้วแมกนีตรอนอยู่ตรงไหนอะ
แมกนีตรอนจะอยู่ด้านเครื่องก็คือเป็นห้องเครื่องเหมือนกับ power supply ของ receiver จะอยู่ด้านหลังผนังนะครับมันจะมีผนังกั้นอยู่เหมือนแล้วก็มันจะมีตัวนำเขาเรียก
อ๋อ อ้อๆ อืมๆ
waveguide คือตัวนำความถี่เนี่ยวิ่งเข้ามาในห้อง
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเรามีห้องอยู่ห้องสี่เหลี่ยม
เออๆ
เสร็จแล้วก็ทำปุ่มเอาไว้
อะฮะ
เพื่อให้สัญญาณสะท้อนไปสะท้อนมาเข้าโดนอาหารเมื่อโดนอาหารเนี่ยการเสียดสีของพลังงานตัวนี้เนี่ย
อ๋อ อะฮะ
จะเกิดความร้อน
อืม
เมื่อเกิดความร้อนเนี่ยจะทำให้น้ำในวัตถุดิบที่มีส่วนประกอบด้วยน้ำเนี่ย
ค่ะ
เกิดน้ำระเหย แล้วก็สุกในที่สุด
อืม
นี่วิธีการทีนี้เนี่ย
อืม
ตอนเขาคิดทีแรกเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดถึงจานหมุนน้องนิกสังเกตไหมมีจานหมุนใช่ป่ะเดี๋ยวนี้
อาใช่ๆๆ
เพราะว่าเขาคิดเนี่ยตอนแรกเขาก็ยังไม่ได้ทำเป็นจานหมุนเขาพยายามที่หาวิธีการให้ไมโครเวฟเนี่ยวิ่งให้ทั่ว
ค่ะ
ก็ยังคิดไม่ออกก็มันสุกเป็นหย่อมๆก็ต้องพลิกต้องปรับเอาเอง
อืม อืม ค่ะๆเออๆๆๆ
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีคนมาพัฒนาต่อก็เริ่มใส่มอเตอร์เข้าไป
อา
แล้วก็ทำให้อาหารมันหมุนได้ถ้ามีไก่ตัวหนึ่งก็หมุนไปรอบๆแล้วคลื่นนี้ก็จะสะท้อนโดนทั่วทั้งตัวเลยก็สุก
ค่ะ ใช่ ทั้งตัวใช่ ค่ะ
ทีนี้ก็จะต้องมีอุปกรณ์อีกตัวเราสังเกตไหมพอเปิดปุ๊บมันจะวืดมีพัดลม
เออพัดลมอืม
มีพัดลมไว้ทำอะไรก็คือเหมือนกับ
เป่าอาหาร
เป่าความร้อนให้ทั่ว
อ๋อเหรอ
ให้ความร้อนมันคนเข้าไปในทั่วให้ทั่วกับตัว เนื้อไก่เนื้ออะไรต่างๆที่จะมาอบใช่ไหมครับ
อื มๆๆ ค่ะ
ก็ทำให้สุกทั่วถึงขึ้น
อ๋อ
นี่เป็นที่มา
คือหลักการของเขาเนี่ยก็แน่นอนแหละว่าในส่วนประกอบของการเป็นไมโครเวฟ1เครื่อง
ครับ ครับครับ
จะต้องมีแมกนีตรอน
ตัวผลิตใช่
ที่จะผลิตกระแสของไมโครเวฟตรงเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ภายในตัวห้องสี่เหลี่ยมของเครื่องไมโครเวฟนะคะ
ครับครับ
ก็จะมีมุมต่างๆที่เขาออกแบบมาอยู่แล้วนะคะพอแสงของไมโครเวฟเข้ามาเขาก็จะมีการสะท้อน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 ไปสะท้อนมาเต็มไปหมดนะคะ
อาใช่ ใช่ครับ สะท้อนไปสะท้อนมาอืมใช่ๆใช่ๆ
และก็ในการสะท้อนเนี่ยก็ไม่มั่นใจอีกว่าเฮ้ยอาหารจะสุกทั่วถึงหรือเปล่าก็มีการพัฒนามาเป็นมอเตอร์แบบจานหมุน
ใช่ๆถูกต้องจานหมุน
นอกจากมอเตอร์แบบจานหมุนก็ยังไม่มั่นใจอีกก็เอาพัดลมเข้าไปช่วยเออทีนี้แหละไม่สุกทั่วถึงนี่ก็ไม่รู้จะยังไงแล้ว
ใช่ๆ อา จนไหม้เลยแหละ <chuckles> นะครับอาใช่
เออ <chuckles> ถ้าไม่นานนะแต่ทีนี้ในแต่ละมุมสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะมันจะมีอยู่4ด้านด้วยกันแต่ด้านหนึ่งที่เป็นด้านหน้ามันเป็นกระจกอะสิคะพี่เล็กมันสะท้อนได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ๆ ด้านหน้าเนี่ย สะท้อนได้ด้วยอันนี้ครับเขาน้องนิกจะสังเกตดูว่าพอเราเปิดเราอบใช่ไหมครับจะมีไฟส่องมาเราจะเห็นเป็นช่องช่องรูๆเห็นไหม
ค่ะ
เป็นตาข่าย
เออ เออๆ
อันนั้นแหละครับเขาเรียกว่าลูกกรงฟาราเดย์ ลูกกรงที่ ดักสัญญาณแต่ว่าสามารถที่จะส่องแสงดูได้
อืม อืม
ทำไมมันดักสัญญาณได้เราเคยเห็นจานดาวเทียมของเราใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
จานดาวเทียมเราเป็นรูๆไหมตัว C band
ใช่เป็นตาข่าย
นั่นแหละครับ สัญญาณเนี่ยทะลุไม่ได้นะแต่ตาเรามองจากข้างล่างเห็นไหม
อืม เห็น
เห็นนั่นคือสัญญาณทะลุไม่ได้แต่ว่าตัวแสงเนี่ยเราสามารถมองได้เขาไว้สำหรับดูว่าอาหารอยู่ข้างในมีไหมเผื่อเด็กไปกดเล่นใช่ป่ะ
เออ อะฮะ
ข้างในไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
ก็จะยุ่งเขาก็ทำให้เรามองเห็นข้างในว่ามีอะไรอยู่ข้างในสุกหรือยังบางทีเราสามารถมองเห็นได้ตั้งแต่ข้างนอกเลยนะ
อืม อืมๆ ค่ะ
ว่าอาหารเราไหม้หรือยังเกิดเห็นควันเนี่ยเราต้องรีบปิดแล้วใช่ป่ะนั่นคือไอตัวข้างหน้าเขาเรียกว่าลูกกรงฟาราเดย์
อืมๆ อืม แล้วลูกกรงนี้มันมีส่วนช่วยอะไรบ้างคะคือเป็นตัวที่สะท้อนอีกด้านหนึ่ง
นะครับ ใช่ๆสะท้อนอีกด้านหนึ่งใช่แล้วก็เป็นการป้องกันไม่ให้สัญญาณ
ของคลื่นไมโครเวฟเงี้ยเหรอคะ อ๋อ
ของไมโครเวฟเนี่ยลอดออกมาทำร้ายคน
ไมโครเวฟนี้ อ้อ
เพราะว่าตัวนี้มันมีความเข้มข้นสูง
โอ้
ถ้าโดนเรานี่เนื้อสุกเลยนะเพราะว่ามันร้อนไอ้คลื่นตัวเนี้ย
คือถ้าจากปกติเนี่ย
ครับ
กระจกอย่างเดียว
ใช่ๆใช่ๆ
มันอาจจะเป็นอันตราย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีลูกกรงไอ้ตัวฟาราเดย์เนี่ย
ใช่ใช่ครับ
มาตัวกั้นอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้อง
เพื่อไม่ให้สัญญาณคลื่นตรงนั้นน่ะเล็ดลอดออกมาได้เพราะว่าบางคนเนาะเวลาเครื่องมันหมุนๆๆๆอยู่เนี่ย
ใช่ๆครับ อาใช่ๆ
ตาก็ไปจ้องมองว่าเอ๊ะมันสุกหรือยัง
<chuckles> นั่นแหละเออผมก็ดูผมก็มองแต่ว่าวิธีการมองเนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่ามันต้องดูอะไรยังไงบ้างเพราะว่ามันจะเกิดอันตืรายตรงนี้แหละที่เราบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะป้องกันอะไรยังไงแล้วมันอันตรายไหมบางคนบอกเออแล้วมันมีอะไรตกค้างส่วนผสมอะไรเหมือนปรมาณู
เออ เออๆๆ อ ม อืมๆ ค่ะ
<chuckles> เหมือน
อ๋อ <chuckles>
ใช่ไหมบางคนมองไปถึงขนาดนั้นใช่ไหมครับตัวนี้เนี่ยไอ้ตัวไมโครเวฟเนี่ย
ขนาดนั้น ค่ะ
มันจะมีคำถามอยู่หลายอัน
ค่ะ
ที่เราเนี่ยยังสงสัยหลายคนสงสัยนะว่าอาหารสุกเพราะด้วยอะไรสุกได้อย่างไร
ค่ะ อืมๆ ค่ะ
แล้วก็ตัวเราจะต้องอยู่ห่างจากไมโครเวฟเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัย
ใช่เพราะว่าที่พี่เล็กบอกว่าเฮ้ยถ้าเราไปส่องใกล้ๆเนี่ยมันมีพลังคลื่นที่มันเข้มข้นมากๆอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ขนาดว่าทำให้อาหารสุกอะแล้วถ้าตาเราไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะ
ใช่ ใช่
มีผลเสียต่อตาเราแน่นอนนะคะ
ใช่ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไปดูใกล้เนี่ย
อืม
ไม่ควร ต่ำกว่า5เซน
5 เซน
5เซนนี่หมายถึงว่าประมาณนิ้วหนึ่งประมาณนี้
โอ๊ยมันก็ชิดมากๆเลยนะพี่เล็กใครจะไปดูใกล้ขนาดนั้น
เด็กไง เด็กเล็กไงฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือถ้าเกิดว่าเราไป
อ๋อ
อบไมโครเวฟเนี่ย
ค่ะ
เราควรไปอบเอง
อืม
อย่าไปให้เด็กๆเนี่ยไปเล่นเพราะว่ามันอันตรายเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาขี้สงสัยอยู่แล้วใช่ป่ะ
ค่ะ อืม ใช่ๆ
ส่วนใหญ่จะไปจ้องติดกระจกเลยเราจะสังเกตเด็กเนี่ยชอบดูทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลให้ดีเนี่ยเด็กอาจจะอันตรายได้
ใช่ อืมๆ ค่ะ ใช่ๆ
นะครับคล้ายๆเครื่องอะไรเครื่องถ่ายเอกสาร
ถูกๆที่มีแสงเลเซอร์ออกมาตาอาจจะบอดได้อย่างงี้เปล่าคะอ๋อ
เราเคยได้ยินใช่ไหม อา ใช่ๆนั่นแหละครับก็เหมือนกันตัวไมโครเวฟก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปดูได้ใกล้นะครับบางคนนึกว่ามันกันไว้ดีแล้วก็ปลอดภัยแล้วนะ
อืม อือๆๆเออๆไม่ใช่ๆอ๋อ
ในระยะ5เซนอย่าไปใกล้ ดีที่สุดนะครับก็ระวังแล้วกันนะครับ
อะ อืมแต่ทีนี้หลักการอาหารสุกค่ะพี่เล็กยังไม่ได้ลงรายละเอียดเลยว่าเฮ้ยไก่ที่เราจากที่เย็นชืดๆเนี่ยเราเอาเข้าไปแล้วมันร้อนหอมกรุ่นขึ้นมาเนี่ยมันทำยังไง
ครับๆอะฮะ อะฮะ ใช่ๆครับผม ก็คือตัวแมกนีตรอนเนี่ยมันส่งสัญญาณความถี่ 2.4 จิกเข้าไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปกระทบไปกระทบมาก็คืออยู่ในตู้นั้นใช่ไหมครับ
อืมอือฮึ
จนกระทั่งมันเกิดการสั่นสะเทือนของตัวโมเลกุลเขาเรียกโมเลกุลมันจะลึกไปไหม <chuckles> ไม่ลึกนะโมเลกุลเนี่ยก็สะเทือนก็เสียดสีกัน
เออ ไม่ๆๆเออ โมเลกุลที่อยู่ในตัวไก่เออ
ใช่เสียดสีกันโดยเฉพาะตัวน้ำเนี่ยที่มีน้ำอยู่
ค่ะ
ก็จะเสียดสีแล้วเกิดความร้อนขึ้นเอง
อ๋อ
แล้วก็เกิดน้ำระเหยเมื่อระเหยก็คือตัวไก่ก็สุก
อ๋อ อ
ลักษณะการทำงานเป็นแบบนี้
ื ม
นะครับ
คือเสียดสีแน่นอนแหละว่ามันเกิดความร้อนอย่างที่พี่เล็กบอกถ้าเรามือถูกันเงี้ย่มันเสียด
ใช่ๆใช ถ้ามือถูก็จะร้อน
สีมันก็จะเกิดความร้อน
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ความแรงของคลื่นไมโครเวฟคือมันจะเยอะมากแล้วเสร็จพอยิงเข้าไปปั๊บเขาก็จะเสียดสีกันเยอะแยะมากมายผ่านไปสักพักหนึ่งคุณก็จะได้ไก่ออกมาแบบหอมกรุ่น่
ใช่ๆ ใช่ๆครับ ใชๆ
นั่นแปลว่าไก่ของคุณสุกแล้ว
ถูกต้องนี่แหละหลักการของมัน
อ๋ออารมณ์นี้เลยหลักการของเขาก็คงจะไม่ยากเท่าไหร่นะคะโอ้ยต้องขอบคุณดรเฟอร์ซี่นะเนี่ย
ครับ <chuckles>
ที่แบบว่ามีความบังเอิญและทำให้เราเนี่ยได้ใช้ไมโครเวฟนะคะแต่ยังมีอีกหลายๆเรื่องค่ะที่เกี่ยวข้องกับไมโครเวฟที่หลายๆคนอาจจะมีคำถามค้างคาอยู่ในใจรวมถึงนิ่งด้วยนะคะว่าอาหารที่เราใส่เข้าไปคุณภาพอาหารมันจะลดลงหรือเปล่าหรือว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ในเครื่องไมโครเวฟเนี่ยมันจะมีการละลายและส่งผลเสียต่อร่างกายเราไหมเดี๋ยวเรามาพบคำตอบในเบรกหน้าดีกว่าพักสักครู่เดียวค่ะ
ใช่ๆ ครับ ใช่ๆ ครับ